ต้นเดือนกันยายน พุทธศักราช 2558 อากาศบนดอยยังคงเย็นสบาย พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่บอกเล่าถึงความตั้งใจดีของพี่น้องชาวดอย ผู้ยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ได้จัดขึ้นอีกครั้ง ที่โรงเรียนบ้านต้นงิ้ว ตำบลป่าโป่ง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างความปลาบปลื้มยินดี และความภาคภูมิใจ ให้ขยายกว้างออกไปอย่างไม่มีประมาณ ซึ่งพี่น้องบ้านต้นงิ้วต่างก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ที่พระครูสังวรสิทธิโชติและคณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน ได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีมอบพระพุทธรูป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งในพิธีท่านได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแบบล้านนา ให้แก่พี่น้องชาวพุทธในหมู่บ้านอีกด้วย
အနဖလောနော်ခရမြမေကေတော့ထိုကချူတာကေပါလေကချူတာကေနော်ကဲကဲမဲကဲအောင်တကေနော်တာကေတော့ဘာမဲကနော်အိုတော့ဖူလာဖာကဘေကတပါထိပါမေကတပါထိဘေနော်ကန်စီပဲမေကတပါထိနော်ကေဟိုတော့ဒီဖူရင်ဒီယူတာခွေမေတာနီဖီတော့ကေနော်ကေတော့ခဲကမေချိုက်ကေဖေကေတာကေလေနေကေမေထားအောင်ဖာဘူးကေမေထားအောင်နာချာကေမေထန်တာကေဖာမနော်နော်ခွေကတာဦးတာတူဝဲကသေးပဲနော်ထုံကမေကမေချာကတာကဘေကဘေအဲကဘေကွီအနွယ်မင်းပြီးနော်မလို့ကဖိုးနော်မဲတောင်ပြီအန်တောင်ပြီလောကဖိုးချုကနော်အော်တော့ဤရပြီဖင်ငကမခယောငကမခတာတဲ့ဝဲမလို့ကဖိုးတော့မဲမနော်အမနော်ကောမနော်လောင်းမနော်ထမဲထောင်းနဲ့ထမဲထောင်းနေတကနေဝန်ဒီလာနေဘေကျုံနေခွေနော်ဗာနေယေချလောလောလောနော်လောယေယော
ဤတဲ့မိကဖဖတဲ့ကစားဝိစားထိုးရဤနာနိုင်ဖိုးခဲတဲ့လောက်ထောက်ဒူထိုင်းနော်နာဖောထောက်ဒူထိုင်းနော်ဖိုးခဲတဲ့လောက်ဤနာထောင်ရဲကပေသားမကဲပါတဲ့မဲမစီနာထောင်ရဲနော်ကပေမဲကပြီးယောဤနာကမလောလူကဖိုးကဖိုးကလီနော်ကပေလောချူလောလာကနော်လခန်းလခန်းလခန်းပြီးနော်ထောင်တရဲနော်လူခလူလာနော်ဖေတကယ်နော်ဖဖုတရိုနော်ကကမအငယ်စေကတန်းမထောက်သူထောက်သူထောက်ကလန်ကမခွာခေပါလောလမေတဲ့ကကမဲဂီမဲကောင်တော့ဘာပဲကွတဲ့ကမဂေဆရာဖျက်ဂီလောအင်းနာ။
จากที่เคยเลี้ยงผีมาบัดนี้พี่น้องชาวพุทธบ้านต้นงิ้วจะหันมามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งด้วยการประกาศความเป็นชาวพุทธโดยสมบูรณ์และปฏิบัติให้เป็นนิสัยได้เริ่มที่การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และได้ร่วมประทับโป้งลายนิ้วมือลงในใบปวารณา ย้ำถึงสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามสร้างความภาคภูมิใจให้บังเกิดขึ้นในฐานะชาวพุทธที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้บันทึกโป้ประวัติศาสตร์ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ และพร้อมจะยึดถือความเป็นชาวพุทธสืบทอดสู่ลูกหลานในชุมชน
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีการมามอบองค์พระหรือว่ามาให้ แสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับ ชาวบ้านนะครับก็ ปลื้มใจนะครับทุกคน ตอนเช้าก็เห็นเขาตื่นเช้ากันมานะครับ แล้วก็บางคนก็รีบใส่ชุดใส่อะไร เตรียมกับข้าวอะไรให้แล้วก็มาถวายให้พระนะครับ ส่วนตัวผมก็ปลื้มใจนะครับ เพราะปกติไม่เคยมีครับพระแบบนี้ อยู่มาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเลยครับ ที่บ้านผมเขาจะ มีเกี่ยวกับการเลี้ยงผีอะไรไหมครับผมก็คิดในใจเสมอครับว่าอยากให้ชาวบ้านนะครับที่บ้านคือไม่ต้องมีการเลี้ยงผีคือเป็นชาวพุทธก็คือให้นับถือชาวพุทธศาสนานะครับ
ไอ้เนาะตอบเกเนาะ มากะชาจูมึงคามึงทางเยก็มาถือกาถอไอ้ผาลอ ก็น่ากิน่าค่ะก็พูกะลิมีอเนาะก็มามาถือศาสนาผู้ผาลออีเนาะก็มามาเบเถอะปะก็มาลุมมีเนาะก็มาเบเถอะลูก็ขอมีแกเถอะก็มาเบเถอะแต่ลุมเรียอะไรมาเบเถอะปะลอไอ้เนาะขอขอบคุณถึงแกหลวงพ่อมาเขาถึงกันเนาะเว้ย ไอ้เนาะเขาก็มือไทย
การประกาศความเป็นชาวพุทธที่แท้จริงใช่เพียงแค่เปล่งวาจากล่าวคำสัตย์ปฏิญาณแสดงตนเป็นพุทธมามกะ แต่หมายถึงนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่น้องชาวพุทธบ้านต้นงิ้วจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดด้วยการปฏิบัติและนำพาลูกหลานให้ได้ประพฤติปฏิบัติตาม เริ่มต้นที่การสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมให้เป็นนิสัย รวมถึงการสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาเป็นประจำด้วยการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่ลูกหลานเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในชุมชน ซึ่งผลพวงเหล่านี้มาจากการที่มีเนื้อนาบุญมาเทศสอน ถึงแม้ในปัจจุบันหมู่บ้านต้นงิ้วจะไม่มีวัดประจำหมู่บ้านทำให้ไม่มีพระสงฆ์มาอยู่ประจำเป็นเนื้อนาบุญ แต่พี่น้องชาวพุทธทุกหลังคาเรือนก็ล้วนได้รับมอบพระพุทธรูปซึ่งจะนำไปประดิษฐานประจำบ้านเป็นประธานแห่งการสั่งสมบุญของทุกคนในครอบครัวสืบต่อไป
Ai ko kong te mo be ko tha bo tham be ktu the be be ke phlong ja ktu the be be ko tha bo tham be pho ge chu ko tha go tha ga me tao me pha ge chu ko mo ge mo oi thang ga thong je ma no te ne. Ai ko tha bo tham be ko khu tao thì lo ko ya pa tha bo lo mo ya ayo ko ho shong tha a we le ko mu thung mu khai mu khai la mong mong ble ki mo ne ti yo ayo ko mo khwe ge ko ra ko pho ka pha te ge no ถูกกันแต่เราก็มาคุยกันกูไอ้ท่ามือทางอ้วนเขาก็ไม่ถือเป็นนาเป็นมือทางอ้วนถ้าเขาทงเจมเนาะแต่ป้าเสน่ห์เนาะ
ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพี่น้องบ้านต้นงิ้วขณะร่วมประกอบพิธีกรรมนำมาซึ่งความเป็นระบบระเบียบและสร้างมนต์ขลังให้พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ โดยภายหลังรับมอบพระพุทธรูปพี่น้องชาวพุทธได้ร่วมกันเดินอัญเชิญพระพุทธรูปจากโรงเรียนบ้านต้นงิ้วเข้าไปในหมู่บ้าน สร้างความเป็นสิริมงคลให้บังเกิดขึ้นทุกแห่งหนในหมู่บ้านต้นงิ้วและนำพาบรรยากาศแห่งความปลาบปลื้มใจให้ขยายครอบคลุมบ้านเรือนทุกหลังซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการประดิษฐานพระพุทธรูป จากพิธีมอบพระพุทธรูปสู่พิธีประดิษฐานพระพุทธรูปประจำบ้าน ภาพทุกภาพที่เกิดขึ้นในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อันงดงามของครอบครัว ซึ่งต่อแต่นี้ไปพี่น้องชาวพุทธบ้านต้นงิ้วก็จะมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้สักการะบูชาเป็นประจำทุกวันอันจะเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้นุ่มนวลชวนให้ตั้งมั่นในศีลธรรม พร้อมน้อมนำคำสอนในพระพุทธศาสนามาปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยเริ่มต้นที่การเห็นอันประเสริฐในทุกๆวันเห็นพระพุทธรูปองค์แทนแห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานเป็นประธานแห่งการสั่งสมบุญประจำบ้าน
ลูกค้าเขาเนาะผู้แต่ กาลูกค้ามีลีเบสามาลีเกตาลูป้าลอลูบางคงลูมีลีเนาะท้องสีเจ้าตะก็ทะเลพลมีลีจ้าทะเลปีละขีนเดี๋ยวมันก็ทักคุยนี่ท่าตะก็จะพลมีลีแวมาตอนเนาะผู้แต่มีอ๋อเนาะไม่มีตีเนาะ ไม่มีตีผู้แต่ลูกค้ามาบัวกาต่อผ้าลอมา มาก็เท่ากับว่าผ้าทำไมคนเนาะไงอีเนาะว่ามีอ๋อเนาะผู้แต่ ไงเนาะมาปี อ๋อเนาะผู้แต่อีลีเนาะมันตีกันท่าหนึ่งกาท่าเนาะก็ท่าโลกาท่าข้างข้างข้างเนาะมา
จากดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ที่ปรารถนาให้ผ้าเหลืองห่มคลุมดอย ให้ชาวดอยได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก และให้เกิดความร่วมมือกัน ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเข้มแข็ง นำมาสู่พิธีมอบพระพุทธรูปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ให้พี่น้องชาวดอยในถิ่นต่างๆ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้แก่พี่น้องชาวดอยที่เลิกนับถือผี ให้หันมามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ถึงแม้ในปัจจุบันพี่น้องชาวพุทธบนยอดดอยจะอยู่ห่างไกลวัดและไม่มีพระสงฆ์ประจำหมู่บ้าน แต่จะมีพระพุทธรูปเป็นประธานแห่งการสั่งสมบุญประจำครัวเรือน ทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะขยับขยายสู่การสร้างวัดประจำหมู่บ้านในอนาคต เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาบนยอดดอยให้ยั่งยืนไปตราบนานเท่านาน
ถ้ามีวัดชาวบ้านก็จะมี ที่ทำบุญทำกุศลนะครับเพราะตอนนี้ไม่มีวัดไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนถ้าไปที่บางทีมันก็ไกลครับแถววัดในเมืองก็มีครับแต่ว่าไกลชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยไปครับแต่ถ้ามีในวัดนี้ผมว่าชาวบ้านเขาน่าจะ ทำบุญอะไรเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามีใกล้บ้านมันจะดีมากเลยครับพวกเราชาวบ้านต้นนี้ก็จะขอ กราบไหว้บูชาองค์พระทุกๆวันนะครับแล้วก็ จะขอนับถือพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังนะครับ ขอนับถือพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตครับไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามครับ
ကဘဲစားပါစနေဘဲစားမထေဝါအောကကဂိဘဲစားမေထေကဘဲစားမတောအမီကိုကိုစားပါဘဲစားမေဘုံဘဲစား ဘဲလေးထံဘုံနော်ဘောဟိုဘဲလေးကြဘေကိုဖလာဘဲဝါမြောကဂိနော်အဲ့တော့မေထေမေထံဘုံတော့ကဘဲလေးကြယောအဝေကဘဲစားမအောဂိပါ မထံပေဘောထားအော်လကဲကလောအမေဒူနာခိုဘဲစားမဒီဘွာစားအဝဲစီရဲမေဒူဟိုဒီဘွာပါတော့။
สายหมอกที่แผ่คลุมขุนเขาน้อยใหญ่ ยิ่งชวนให้รู้สึกถึงความชุ่มชื่นรื่นรม ความมีชีวิตชีวานี้ครอบคลุมไปถึงโรงเรียนบ้านห้วยวอก สถานที่จัดพิธีมอบพระพุทธรูปให้แก่พี่น้องชาวดอยกว่า 100 หลังคาเรือน ที่มาจากหมู่บ้านห้วยวอก ตำบลกองก๋อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน พี่น้องชาวดอยทุกๆครอบครัว ต่างตั้งใจมาร่วมประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งความปรารถนาขอเลิกนับถือผี หันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไป ซึ่งพิธีกรรมที่จัดขึ้นได้รับความเมตตาจากพระครูสังวรสิทธิโชติหรือพระอาจารย์วิชาญอิทธินาโค รองเจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นำพระพุทธรูปมามอบให้กับพี่น้องชาวพุทธบนยอดดอยแห่งนี้ และอีกหลายแห่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา รวมไปถึงในอนาคตอันใกล้ เพื่อให้พี่น้องชาวดอยที่ได้รับมอบพระพุทธรูปกลับไป ได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ด้วยการปฏิบัติตนตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับวันนี้ผมก็รู้สึกปลื้มครับอย่างมากครับที่มีพระอาจารย์แล้วก็หลวงพี่มา ทำพิธีในหมู่บ้านครับปกติตั้งแต่ตอนผมเด็กๆนี่ ไม่เคยมีหลวงพี่หรือว่าสามเณรมาเยอะขนาดนี้เลยครับ ผมภูมิใจอย่างมากครับที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธนะครับถามว่า จะเอาเงินเป็นล้านๆมากองตรงหน้าผมหรือว่าให้ผมเปลี่ยนศาสนาเนี่ยถามว่าผมเปลี่ยนไหมผมไม่เปลี่ยนครับ คือใจผมนี่ผม ยึดติดกับ พระพุทธศาสนาไว้อย่างแน่นนะครับ
ที่ผ่านมาเขาก็ไปทำไร่ทำสวนกันทุกวัน แต่วันนี้เขาจะ มาเจดพระมาบูชา พระวันนี้แล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนในหมู่บ้าน ไม่อยากไปไร่ไปสวนเลย แล้วก็อยากจะ ต้องรับ ต้องรับ พระที่หลวงพี่ครับ รู้สึกว่าเราถือพุทธทุกวันนี้ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ได้ นั่งสวดมนต์แล้วก็ได้ไหว้พระ แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายมาก เยอะเลยครับ แล้วก็ จะพ้นอะไรที่มันมีทุกข์มีอะไรที่ในตัวเราก็เวลาเราสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยบทมันก็ช่วยให้บทเบาลงเยอะครับ
ภายหลังคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแบบล้านนาแล้ว พี่น้องชาวดอยก็ได้ร่วมกันกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณแสดงตนเป็นพุทธมามกะ อันเป็นหัวใจสำคัญที่ประกาศถึงความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ มิว่าก่อนหน้านี้พี่น้องชาวดอยจะนับถือสิ่งใด นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาจะหันกลับมามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธจากรุ่นสู่รุ่นไม่เสื่อมคลาย และด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ขณะกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พวกเขาจึงได้สำรวมกาย วาจา และใจ เปล่งถ้อยคำปฏิญาณด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชาวพุทธของตน ซึ่งครั้งนี้พี่น้องชาวพุทธบ้านห้วยวอกที่เคยนับถือผี ก็ได้หันกลับมานับถือพระพุทธศาสนากว่า 100 หลังคาเรือน
ผมได้แสดงตนเป็นชาวพุทธต่อหน้าพระเก้ารูปนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะครับ ผมจะตั้งใจว่าจะนับถือชาวพุทธนี้ตลอดชีวิตครับ สอนลูกสอนหลานให้ทำวัตรสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกคืนครับ ให้ลูกหลานนับถือพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตเหมือนกันครับ
และเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการประกาศความเป็นชาวพุทธโดยสมบูรณ์ให้เป็นที่ประจักษ์ ภายหลังกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พี่น้องชาวดอยจึงได้ร่วมกันประทับโป้งลายนิ้วมือลงในใบปวารณา ย้ำถึงสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้ โดยจะบันทึกเป็นโป้งประวัติศาสตร์ จารึกให้ลูกหลานเก็บรักษาไว้ เป็นมรดกอันล้ำค่าของวงศ์ตระกูลสืบไป
ถึงเมื่อถ้ามากูแกเนี่ยก็ถ้าพงแก เบนี่องค์พระยอแกจีนังช้างลังจูมือข้ามือเมตแลมือแกเพชรกูกูดีกูแกถึงเมื่อถ้ามากูแก เบถ้าเยอะแม่นี่แม่อีพงแกจูถ้ามากูดีกูมือแกเพชรนี่ผู้ดีผู้แต่กูแก
วันนี้ผมก็ได้ร่วมพิธีกรรมปั๊มลายนิ้วมือหัวแม่โป้งนะครับ เป็นไปได้ผมนี่ไม่อยากให้ลายนี้ออกนะครับ เพราะว่าจะได้ย้ำสติผมว่าผมได้ลงรายชื่อว่าจะนับถือศาสนาพุทธแบบตลอดชีวิตเลยครับ องค์พระที่พระอาจารย์ท่านมาถวายให้หมู่บ้านผมนะครับ ผมจะดูแลอย่างดีแล้วก็จะปัดกวาดเช็ดถูทุกวันแล้วก็จะกราบไหว้ทุกวันครับ ผมจะสวดมนต์ให้ทุกวันครับ ก่อนนอนผมก็จะกราบไหว้ทุกคืนและอธิษฐานทุกคืนเลยครับ
ความสงบเป็นระบบระเบียบในขณะดำเนินพิธีกรรม แสดงถึงความเคารพในพระรัตนตรัยของพี่น้องชาวดอย ที่ตั้งใจประกอบพิธีด้วยความปลาบปลื้มใจ และพร้อมที่จะรักษาความตั้งใจอันดีนี้ ไว้สืบทอดไปสู่อนุชนรุ่นหลัง ให้ลูกหลานได้เรียนรู้ความเป็นชาวพุทธ ผ่านการประพฤติปฏิบัติของพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ยึดเอาคำสอนในพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งทุกๆ ครั้งที่คณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุนมาเทศสอน พี่น้องชาวดอยก็จะได้ซึมซับเรื่องบุญบาป ได้ทำความเข้าใจในเรื่องของการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนานำคำสอนนี้กลับไปปฏิบัติตามที่บ้าน สร้างโอกาสให้แก่ตนเองและสมาชิกในครอบครัว ได้สั่งสมบุญกุศลอยู่ในบุญญาเขตของพระรัตนตรัยอยู่เป็นประจำ
ที่บ้านผมนะครับ ไม่มีพระไม่มีวัด ทำให้ ผมและ ชาวบ้านก็ไม่มีโอกาสไปทำบุญที่ไหนเลยครับ แต่พอมาวันนี้มีพระอาจารย์แล้วก็ เอาพระประธานมา มอบให้ทำให้ผมและชาวบ้านนั้น ได้มีโอกาสทำบุญ ทุกๆวันด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ พวกเรา จะดูแลรักษา องค์พระ นี้ให้นานที่สุดเลยครับ
ที่จริงอยากจะให้ เขามาสร้างเจดีย์สร้างวัดที่นี่เพราะว่าอย่างหนึ่งมันไกลเหมือนกันเนาะแต่ลำบากที่จริงอยู่ที่พวกเราถ้าพวกเราร่วมมือกันก็ เพราะว่าน่าจะได้มาครับเพราะว่าศาสนาพุทธนี่คือ ทำให้เราอยู่คือเราอยู่กับนี่คือมีความสุขศาสนาพุทธคือเราไม่อยากจะถือศาสนาอื่น
ความผูกพันแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นจากวิถีปฏิบัติประจำวันของชาวพุทธ ซึ่งการรับมอบพระพุทธรูปไปประดิษฐานตามบ้านเรือนของพี่น้องชาวดอยในครั้งนี้ ย่อมเชื่อมโยงหัวใจของพวกเขาให้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น การได้เห็นพระพุทธรูปอันเป็นองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นมงคลอันประเสริฐ ยิ่งได้ปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ไหว้พระอยู่เนืองนิจ ก็ย่อมสร้างบุญกุศลให้ทับทวี และยังเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้นุ่มนวล ชวนให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ด้วยการคิด พูด และกระทำแต่สิ่งที่ดี อันเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
อยากให้วัดมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็จะไปทำบุญใกล้ๆ คือไปไกลนี่มันลำบาก ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็จะไปสวดมนต์ไหว้พระตรงหน้าพระค่ะ อยากจะสืบทอดให้ลูกหลานดูแล เวลาที่ไม่อยู่ดูแลต่อไป แล้วก็อยากให้รับมากๆ
နော်နေမိခနေဖူဒီဖူတဲ့ကတူဖို့နော်ထောင်းရကနော်ကပလက်ပလက်တကယ်ဖဲနော်မိုင်မကမဲအန်တူဖို့မိုင်ခတလတလပိုင်နိဖူနေလီထောင်းရကနော်ခေါခေါလုံးဟာဆိုင်တဘလနော်တဘလဘဲကကျေကနော်ကတမနာသမနာကူတီကူဒီကူက
โอกาสแห่งการสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาของคนทั้งหมู่บ้านเกิดขึ้นได้โดยยาก โดยเฉพาะการมีคณะพระภิกษุสามเณรจำนวนมากมาเป็นเนื้อนาบุญเฉกเช่นในครั้งนี้ ย่อมนำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจ ในภายหลังรับมอบพระพุทธรูป พี่น้องชาวพุทธจึงถือเอาโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ร่วมอัญเชิญพระพุทธรูปจากโรงเรียนบ้านห้วยวอกเข้าไปยังหมู่บ้าน เพื่อนำความเป็นสิริมงคลขยายครอบคลุมหมู่บ้านของพวกเขา อันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะประกาศความเป็นหมู่บ้านชาวพุทธโดยสมบูรณ์
这个到个节的，到了晚上搞个节呢，我为这个苦，我家他那呢，他抢到跑呢，不苦哎，不在为他图个算了，你见你不个个呢，啊，不没啥我怕我到跑样的呢，不没啥怕到跑，我别别来在为他图你弄个算了。
ตาคนโอนาช่วยเดเวนะช่วยผู้เสแค่เดนะช่วยผู้เดเวละโกนะเวช่วยได้กันนี่เวอาแม่เนี่ย ท้องเชียงนะอะไรเวกันนี่เว ถึงกันนี่เวชาลามนะ แล้วมากผู้กลีเบกาเวแล้วข้างก็มากอะไรก็ยากอะไรทั่ว เดลเดลมาติแกนี่ก็นะเถอะท้องเชียงก็
จากความตั้งใจของพี่น้องชาวดอยที่เลิกนับถือผี หันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และความตั้งใจของคณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน ที่ปรารถนามาเป็นเนื้อนาบุญ มาเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องชาวพุทธบนยอดดอย พระครูสังวรสิทธิโชติและคณะพระภิกษุสามเณรจึงได้เมตตาทำพิธีประดิษฐานพระพุทธรูปให้แก่พี่น้องบ้านห้วยวอกทุกหลังคาเรือน ท่ามกลางความปลาบปลื้มของสมาชิกทุกครอบครัวที่ได้รับมอบพระพุทธรูปมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นประธานแห่งการสั่งสมบุญประจำบ้าน